ใช่เหรอ
ใช่ครับ เอฟวี
มองเป้าแล้วใกล้ๆอย่างเงี้ยเหรอ
ร้อยเก้า
ส่องเหรอนะ
ปืนกล
ยิงโคตรเร็วอ่ะตัวนั้นอะ
โอ้ย
นี่แม่งล่าผม อุ้ยโอ้โหเกือบหล่อ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก มาที่ Termcodgame Termcodgame รับเติม Cp Call of Duty ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองนะครับ นอกจาก Call of Duty เนี่ยก็มีเกมอื่นอีก มีทั้งเกม Free Fire อาร์ โอ วี Valorant Overwatch แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับสำหรับใครที่กำลังสนใจซื้อ Battle Pass ซีซั่นสุดท้ายนี้นะครับ ทางร้าน Termcodgame ก็มีราคาพิเศษมาบริการเหมือนเดิมนะครับ ถูกกว่าเติมเองเป็นร้อยเลยนะครับ ใครที่สนใจทักไปที่แฟนเพจ Termcodgame ได้เลยครับผม เติมประหยัดเติมถูกเติมเร็วนึกถึง Termcodgame ครับผมสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับปืน เอ อาร์ ของภาคใหม่กันบ้างนะครับ มีชื่อปืนว่า เอ็ม ที ซี ห้าห้าหก นะครับ เป็นอีกหนึ่งปืนที่ผมชอบมากนะในการเล่นภาคใหม่นี้นะครับ เพราะว่ามันนิ่งมากๆครับ แล้วก็ลั่นรัวด้วย แต่ว่า damage เนี่ยอาจจะไม่เท่าพวก เอ็ม ซี ดับเบิลยู นะครับ อันนั้นมันปืน meta เลยนะ แต่ว่าอันนี้ก็ยังเล่นสนุกนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปวันแรกเลยที่ผมเล่นนะครับ ดันไปเจอ pro player ญี่ปุ่นอีกแล้วนะครับผม คือ multiplayer นะครับ ชาวญี่ปุ่นเนี่ยเล่นกันเก่งมากนะครับ แล้วก็ใช้จอยกันโหดมากเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมจะต่อกรกับชาวญี่ปุ่นไหวไหมนะครับ
เออ หรือของพี่ปลดแล้ว
ไอ เอ็ม ที ซี นะปลดละปลดแล้วเวล
ใช่
ห้าจะปลดแล้ว ปลดเวลสิบสอง มันกลางลมได้ป่าวะไอ้เหี้ย
เอ็มที ซีอ๋อ เอ้า เอ้าทำไมผมเดินไม่ได้วะ What
โหยตัวของไม่ทัน
บักอีกบักอะไรวะเนี่ย
เรียบร้อย
เรียบร้อยบักเกมคุณภาพเกมคุณภาพ
โหยควันปืน
ญี่ปุ่นแม่งเอาเรื่องว่ะ
ตัวเซียนมันติเลยอะพวกญี่ปุ่นเนี่ย
ไม่ตาย
ไอ้นี่งงว่าผมขึ้นผาไปได้ไงวะปีนท้ายเครื่องบินมาขึ้นผาได้อุ้ยเฮ้ยอยู่ไหนอะเอ้า
อะไร
มีสไนโฮข้างนอกว่ะ อู้ระเบิด <laughs> แม่งคุกมาทีสองสามลูกอ่ะ ตัวนี้คือ
แล้วเล่นเอเอฟวีต่ำด้วยนะพี่ญี่ปุ่นอะ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ เอฟวี
มองเป้านะ
ร้อยเก้า
ใกล้ๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับมันจะดูดไงถ้ายิงไงนะ
ยังมีเซตนี้ด้วย สุดยอด
เก็บกล่องได้
ต้องค่อยๆส่องว่ะซ้ายเนี่ย ขวาตัวอุ้ยโอ้โหสวย โอ้ข้างในมันก็ส่องเหมือนกัน
อืมแม่งยิงไม่โดนเลยอ่ะ
ยืนได้เหรอ ไปกันเนตโอ้โหเฮ้ยไซนี้ ไซนี้ต้องรีบไปโอ้ไม่ทันว่ะแม่งเกิด โอ้โหผมถึงแล้วแม่งเอ้ย โอ้แม่งเกิดทับหัวผมหมดเลย โคตรไม่แฟร์ ขวาสองตัว หลัง เพื่อนมันยิงตาน่ะ <laughs> ผมก็ว่ามันดี ทำหลอนเลยที่
เอาลูกซองบอกเพื่อนรัก
Take you five อารีนาเบรกเอาเออเมื่อไหร่มันเล่น
โอ้ย เน็ตผิดเน็ต
พีซี ได้ เฮ้ยกระเด็น โอ้เนี่ยอีกแล้วโอ้โห ปาเน็ตแม่นหนึ่งไว้เชี่ย
เน็ตนะ
สองเหรอนะ
ปืนกล
ยิงโคตรเร็วอ่ะตัวนั้นอะ อืมคลิหัวไปที เฮ้ย comeback อีกเดียวอ่ะ เจ้าเชื่อในการ comeback บอล
โอ้โหนี่กระโดดใส่เลย
สานต่อให้ ผมสานต่อให้ ว้าไอ้เหี้ยสามทางพร้อมกัน แม่งเล่นเหมือนซ้อมมาแข่ง ซี บี แอล อ่ะ ญี่ปุ่นอ่ะ
ห้าสิบตัวพี่ดูดิ ยิงโคตรโคตรฉีกอะ
<laughs>
เล่นเป็นจัด ข้างหลังโหปืนแม่ง ไรวอลนาย เอาเรื่องจัด
ตูรุตู้ อุโมงค์อุโมงค์อุโมงค์ ฉันไม่ให้แกไป เข้าไปตัวละ ไซนี้แม่งได้หมดชนะ อุโมงค์ตัว สวย ออกไปลมฮะ โอ้โห ไม่น่าเอามันพกไปยิงเลยเฮีย รอเพื่อนก็ได้ละ
โอ้โหสวิตเดวิลโอ้โหปืนเก่าโคตรแรง ปืนใหม่โนเลเวลเนี่ยก็คือ
ไก่
เรียบร้อยหวานเจี๊ยบ
เพื่อ จี จี โหแล้วแม่งเล่นห้าคน <laughs> hit mark ขอภาคนี้ถ้าถ้ายิงหัวมันจะเบิ้ล hit mark มันก็ดีนะผมว่า แบบเวลาเรากลับไปสวนแล้วเข้าหัวทำให้เรามีกำลังใจที่แบบเฮ้ยกูชนะตัวนี้แน่เลย
โอ้เจอเมียใช้ไปซื้อข้าวเหี้ยอั้นเข้าห้องน้ำ
มันก็ต้องมีบ้างนะเหมียวเออ ช็อตทำเป็นแบบเออ
<laughs>
เออหนีตาย
โอ้โห โอ้ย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 
ไม่นี่แม่งล่าผม อุ้ยโอ้โหเกือบหล่อโดนลูกซองเป่าหน้าแบบ <laughs> สกัดดาวรุ่ง
ทีมนู้นเขามีใครมั้งวะต้า
มีคนเดียว
อ๋อมีท็อปคนเดียวเหรอ
ลูกซองเหรอไอ้สัตว์นั่งเล็งกระบอกอย่างยาวเลย
แน่แน่เฮียจะโผล่ซ้ายจะโผล่ขวาแม่งไม่โผล่สักที่
มูฟเมนต์มูฟเมนต์
ตอน beta ผมโคตรเกลียด map ไอ้เหี้ยนี่เลย
ได้อยู่ถ้าเราชินมัน
แมปอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แมปเนี้ยเมเบต้า
อืมต้องรัดเท่านั้นอะสนุกสุด
รัดถ้าไม่มีไอ้เต่าตรงกลางอะมาสุดละ
ใช่พี่
แคมป์อยู่นั่น
เออแต่ skin skin หนูเอามาใส่ภาคสามนี่ก็โอเคอยู่นะ
มันเพิ่ม detail ลายปืนภาคเก่าด้วยปะ
ใช่พี่ไอ้เหี้ยแต่ ยู ไอ ยู ไอ เวลาคิวได้แม่งฟอนต์โทรศัพท์จัดเลย
อุ้ยโอ้โหไม่ตาย
มันเอาฟอนต์ฟอนต์ภาคสองมาใช้มั้งภาคสองแบบก่อน remaster remake
อืม
เอ้ยอย่าบังดิน้องโอ้เรียบร้อยสตัน
ตีดิติ้ว
ไอ้นี่แม่งแคมป์ไอ้สัตว์
ลูกซองอะ
ไม่ใช่พี่กลางบ้านกลาง
ตื้อดิดตื้อดิดดิด
啊，你们有没有发现这个命中音效有问题啊？
ชาวจีน
有时候打人打中了没有命中，音效反馈，有时候挨打也是。
อือหือ damage โคตรดี ตอกแตกตอกแตก